บอกมาเขาอยู่ที่ไหน
อ้วนบอกเลยเลยทั้งนั้นแหละเฮ้ยอย่าเยงอย่าเยง
เฮีย มึงตอบผิดแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ผมได้เริ่มชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และโกรธแค้น ทุกอย่างในชีวิต เหมือนกำลังดำเนินไปตามแผน แผนการที่จะนำไปสู่จุดหมาย จุดหมายของผมในตอนนี้ ก็คือชายที่นั่งอยู่ในรถนั้น เขาก็คืออคอนโดซาโลเย่ สิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำต่อไปนี้ก็คือ การให้ชีวิตใหม่ คืนแก่ไอ้พวกที่ให้ชีวิตนี้กับผม ไอ้เหี้ยไอ้นอนกลนสะดังเลยนะมึง
เฮ้ยมันเป็นใครวะ
ถามพ่อมึงดูสิ
อย่าทำเกิน
นี่เป็นการให้ชีวิตใหม่ ครั้งแรกของผม
ไอ้เหี้ยอะไรมันจะมาวะ
เอ๋ ผมจำเป็นต้องทำไหม คุณเป็นคนเลือก ตายซะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครตุยวะ
Sniper
ไอ้ไอ้เหี้ย sniper อยู่ไหนวะ
มึงเงียบก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ยมันอยู่นั่นไปไปไป
เออกูเห็นแล้ว
เหี้ยเอ้ยมันเป็นเรื่องทุกทีเลย
แต่เกียร์หมาไปเลยพวกไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้ว
โอ้กูรู้
แม่งไปไหนวะ
เจอตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยมีปัญญาหนีไม่ได้แค่นี้เหรอ มาเย้
ตายตายตายมึงตายเย้เย้
เหี้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว เป็นไงล่ะโดนกูเข้าไปไหนกูเช็คสภาพสิ
ระวังมันด้วยนะ
ออกมานะไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันเด็กกูนี่หว่า เฮ้ยเสียงเหี้ยแล้ว
เฮ้ยระวังระเบิด ผมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเหรอ คุณจะเป็นคนบอกผมเอง The Sniper นักฆ่าหลังเงา โปรดติดตามตอนต่อไป